มายเลขสี่เก้าเพราะเรื่องความยาวก็จะยังไม่ชัดเท่าตัวสามสิบสามนะครับ คณะกรรมการมีมติให้หมายเลขสามสามได้แชมป์ครับสี่เก้าได้อันดับที่สองครับ
ครับหมายเลขสามสิบสามครับ ออร่าครับจาก นาโนควายไทยอุดรธานีครับอันดับที่หนึ่งครับ
ครับอยู่ที่อุดร
เอาช่างภาพไปไหนครับช่างภาพอบตเรานะครับ
อันดับที่สองครับมีโชคครับจากทวีชัยฟาร์มอุดรธานีครับ
อุดรเช่นกัน
และที่สามครับมีตังครับ
มีตังเบอร์สิบสามขอนแก่น
จากขอนแก่นครับจากขอนแก่น หมายอันดับที่สี่ครับ
ยี่สิบหก
ชบาแก้วครับจากกาฬสินธุ์
อ่ะ
และอันดับที่ห้าครับสุดท้ายอันดับที่ห้า
สี่สิบสอง
อิงฟ้าครับจากขอนแก่น
ขอทางให้ควายด้วยครับขอทางให้ควายด้วยนะครับ
ก็มีอุดรกาฬสินธุ์ขอนแก่น
พี่น้องครับรุ่นต่อไปนี่รบกวนพี่น้องออกสนามนะครับเพราะว่าควายทั้งหมดสี่สิบกว่าตัวนะครับเต็มสนามนะครับ ที่นั่งก็แดดนะครับก็เห็นใจนะครับ อ่า
แหมอุ้ยเสียว เสียว ไม่กล้าเข้าอะ โอ้โทษที
มาเลยครับควายเข้าสนามแล้วนะครับรุ่นนี้เป็น รุ่นที่สุดยอดมากๆนะครับเป็นรุ่นที่ ทุกคน รอคอยนะครับ ในวงการควายก็รอคอยรุ่นนี้นะครับ คนเลี้ยงควายแต่ละฟาร์มก็นั่งลุ้นนั่งดูก็รอรุ่นนี้ เอา มีอะไรดีๆก็รุ่นนี้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับควายธรรมดาของสัตว์นะครับ มันอาจจะหงุดหงิดนะครับเพราะว่าแดดร้อน
อ่า
กรรมการพ่นน้ำด้วยนะ